ทุกๆเรื่องบนเตียงครับนั่นคือหัวข้อของเราในวันนี้และก่อนเบรกเราพูดถึงการปล่อยให้สุนัขนอนร่วมเตียงแต่แล้วการแบ่งเตียงกับลูกๆล่ะเป็นความคิดที่ดีหรือไม่ครับ
โดยทางสังคมแล้ว
ดีไหม
เออ
หลายคนไม่สนับสนุนมันแต่รู้ไหม
อือฮึ
ในเมื่อหมานอนบนเตียงได้ทำไมเด็กๆทำไม่ได้ล่ะครับ
อ๋อใช่ค่ะไม่เอาน่าฉันเป็นคนหนึ่งนะคะที่สนับสนุนเรื่องนี้ค่ะเช่นเดียวกับดรเซียสและคุณพ่อของเขาด้วยนะคะ
ลองคิดดู อืม คิดคำขึ้นมาเองเลยมั้ง
คือฉันจะบอกว่าในเชิงจิตวิทยามันช่วยให้เด็กๆโตขึ้นรู้สึกมั่นคงผูกพันแล้วก็รักมันเป็นสิ่งที่ดีมากค่ะและฉันก็ยังมีนะคะทุกคนคงแปลกใจกันนะคะลูกอายุแปดขวบยังนอนอยู่กับฉันอยู่เออเขาเป็นเด็กพิเศษที่ต้องการการดูแลเอาใจใส่มากกว่าปกตินะคะ
ว้าว ว้าวโอเค แน่นอนแต่สำหรับผมนั่นคงจะอายุมากเกินไปลูกสองคนของผมในวันเกิดปีที่สองและสามเราย้ายพวกเขาไปนอนเตียงตัวเองแต่ก่อนที่จะไปมันเยี่ยมมากแต่สำหรับผม
ค่ะ อ่าฮะ อ๋อ
คงไม่ปล่อยให้ลูกอายุแปดขวบนอนด้วยแน่แต่ผมจะไม่บอกพ่อแม่หรอกนะว่ามันผิด
อ่าฮะค่ะ
แล้วอิสระสำหรับเด็กล่ะครับเพราะผมไม่ได้นอนกับพ่อแม่เลยตอนที่เริ่มโตผมโตขึ้นมาโดยนอนคนเดียวมาโดย
อืมใช่
อ่าฮะ
ตลอดแต่ผมก็ยังไม่ชอบนอนกับสัตว์เลี้ยงและถ้าผมเป็นพ่อคนผมก็คงไม่ให้ลูกนอนกับผมตอนอายุแปดถึงเก้าขวบแล้วนะครับ
แต่ว่าฉันตรงกันข้ามนะคะฉันถูกบังคับให้นอนคนเดียวในห้องขณะที่พวกน้องชายเนี่ยแบ่งห้องกันนะคะพ่อแม่ฉันนอนอยู่ห้องเดียวกันฉันกลัวแล้วก็ต้องเปิดไฟเอาไว้ค่ะคือฉันกลัวมากๆเลยกลัวตลอดเวลาค่ะฉันก็เลยเออไม่อยากให้ลูกรู้สึกแบบที่ฉันเคยรู้สึกมาก่อนนะคะ
เออ
มาพูดเรื่องนี้กันไหมครับ
ค่ะใช่เอาเลยไหม
เออ
เอาล่ะผ่านโพลีคอมคือคุณแม่ลูกสองที่อยากรู้ว่าลูกของเธอยังนอนกับเธอได้ไหมยินดีต้อนรับครับอมิริสครับสวัสดีครับอมิริส
<laughs> โอเค
อ๋อขอบคุณค่ะ
เฮ้อาบิลิส
ลูกคุณอายุสองกับสี่ปีใช่ไหมครับ
สองกับสี่ค่ะใช่ค่ะ
รู้ไหมความเห็นผมผมว่ามาแล้วแต่คนนะเอาทุกคนต้องตอบคำถามว่าทุกคนมีความสุขไหมถ้าสามีคุณไม่มีความสุขคุณก็ต้องหาทางประนีประนอมแต่ถ้าทุกคนมีความสุขมันก็ดีนะไม่มีอะไรที่บอกว่ามันผิดแต่ผมสงสัยว่าคุณเคยคุณเคยคิดไหมว่าสุดท้ายคุณจะส่งพวกเขาไปนอนในห้องตัวเองยังไงเพราะว่าเด็กสี่ขวบเขาใช้ชีวิตเขานอนบนเตียงกับคุณมาตลอดแล้วสุดท้ายคุณต้องให้เขาออกไปเคยคิดบ้างหรือเปล่าล่ะครับว่ายังไงครับ
อือฮึ เออ อืม เออคือฉันไม่ได้คิดเลยค่ะแต่รู้ไหมคะฉันเคยบอกเรื่องนี้กับเพื่อนพวกเขาคิดว่ามันแปลกฉันก็เลย
อ่ะคือเดี๋ยวนะคะฉันมีเคล็ดลับดีๆมาบอกค่ะเมื่อทุกคนพร้อมคุณต้องทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องการเตรียมห้องไม่ว่ามันจะใหม่อายุสี่ขวบเนี่ยลูกสาวหรือว่าลูกชายกันแน่คะ
เออลูกสาวค่ะ
โอเคค่ะคุณต้องซื้อผ้าปูที่นอนลายเจ้าหญิงหรือฮันน่ามอนทาน่าอะไรพวกนั้นนะคะอะไรก็ได้ที่ทำให้เธอตื่นเต้นเกี่ยวกับการนอนนะคะแล้วก็ออกกฎว่าคุณจะต้องเริ่มใช้เวลาหนึ่งสัปดาห์พูดถึงมันว่าโอ้อีกสัปดาห์หนึ่งลูกจะได้เริ่มนอนบนเตียงใหม่แล้วนะคุณให้ความสนใจกับมันไปสักอาทิตย์หนึ่งตื่นเต้นดีใจเธอจะได้รู้สึกตื่นเต้นไปด้วยแล้วพอคุณพาเธอไปนอนคุณก็บอกว่าหนูแค่เริ่มนอนที่เตียงเท่านั้นนะจ๊ะถ้าหนูตื่นขึ้นมาแล้วกลัวหรืออยากหาแม่แล้วก็แม่จะมาหาหนูที่เตียงได้จ้ะและสิ่งที่เกิดขึ้นประมาณ
อือฮะ อ๋อค่ะ อือฮะ โอ้ค่ะค่ะ อือฮะ
สามถึงสี่ คืนก็คือพวกเขาจะมานอนกับคุณค่ะก่อนอื่นก็ตอนเที่ยงคืนแล้วก็ตอนตีหนึ่งแล้วก็ตีสามนะคะ
อืม
อ๋อ
จากนั้นพอพวกเขาตื่นพวกเขาก็จะขี้เกียจ
อ๋อค่ะค่ะโอ
เอ่อ
เดิน
เคค่ะ
กฎที่เราใช้ตอนเวลาเด็กๆเดินกลับมาหาคุณที่เตียง
ค่ะ
เรามีกฎว่าห้ามปลุกพ่อกับแม่อย่างเด็ดขาดนะ
โอ้ใช่ค่ะถูกต้อง <chuckles>
แน่นอนมานอนเตียงเราได้ไม่เป็นไรพ่อแม่ยินดีต้อนรับแต่อย่าปลุกเราเพราะว่าเราต้องนอนเหมือนกันและเราไม่อยากจะหงุดหงิดตอนเช้าอีกทางหนึ่งที่คุณทำได้ก็คือถ้าพวกเขาติดห้องนอน
อะฮะ
อือฮึอะฮะ
คุณจริงๆและพวกเขาไม่อยากจะไปนอนห้องของตัวเองก่อนอื่นก็เตียงเขาไว้ที่ปลายเท้าคุณก่อนนะครับมันจะเป็นเอ่อทางออกที่ดีมากครับ
อะฮะ ใช่
อย่างนั้นครับ
ใช่เป็น
ดังนั้น
เออ
คำแนะนำที่ดี
คุณจะได้ย้ายพวกเขา
ค่ะ
มากค่ะ
ได้ตอนกลางดึกคุณย้ายเขาไปไว้ตรงนั้นจะได้
อะฮะ อือฮึ
อะฮะ
มีพื้นที่ส่วนตัวหรือให้พวกเขานอนที่นั่นสักสองเดือนสองอาทิตย์อะไรก็ได้แล้วค่อยๆย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งของห้องแล้วก็ไปนอกห้องแล้วในที่สุดก็ไปที่เตียงตัวเองในห้องนอนตัวเองนั่นคือสิ่งที่เราทำกับลูกสาวสามขวบตอนนั้นครับมันใช้ได้ผลมากๆเลย
<chuckles> ค่ะ <chuckles> อะฮะ
ได้ผลจริงๆนะครับ
ค่ะ
ผมอยากจะขอแนะนำแบบนี้นะครับ
อะฮะค่ะฉันรักคุณมากค่ะดรจิม
ผมว่าเป็นวิธีที่ดีครับ
เออ
แต่อย่างน้อยนะครับเราเห็นพ้องกันว่าถ้าคุณตื่นมาพร้อมกับลูกและพวกเขามองหน้าคุณ
ค่ะ <chuckles>
โอ้
อะฮะ
แล้วบอกว่าแม่ กุญแจรถอยู่ไหนครับ
อ๋อ
<laughs> ถึงเวลาเตะโด่งออกจากเตียงได้
ออกไปจากห้องเลยยิ่
<laughs>
แล้ว
งดี
เออ
ออกไปเลย
ครับ
<chuckles> ค่ะเห็นด้วยค่ะ
อเมเรียสขอบคุณมากที่อยู่กับเรานะครับ
ขอบคุณค่ะ
อีกสักครู่ครับความเครียดและความฝันเกี่ยวกับเซ็กส์หมายถึงอะไรกันแน่และต่อมาเมื่อถึงเวลาต้องเผชิญความจริงและจริงจังกับที่นอนของคุณอย่าไปไหนเด็ดขาดนะครับ
เอาล่ะตอนนี้ผมนอนบนที่นอนที่นิ่มมากเลยทีเดียวนะครับ
อืม
และผมอยากรู้ว่ามันบอกไหมว่าผมนอนบนที่นอนที่ไม่เหมาะกับผมอะ
ดูเหมือนคุณจะนอนไม่ถูกนะครับ
เราต่างรู้ว่าการนอนหลับสำคัญต่อสุขภาพโดยรวมของคุณแต่ความเครียดมีผลต่อความฝันไหมเราไปถามผู้คนในเรื่องนี้กันดูครับ
ฉันเคยฝันว่าฉันลืมไปสอบที่มหาลัยเมื่อหลายปีก่อน ทุกอย่างที่ฉันทำปริญญาทุกอย่าง ทุกอย่างกลายเป็นโมฆะไปหมดเลยค่ะ
อืม ฉันหากางเกงไม่เจอนะคะแล้วต้องไปทำงานทั้งๆที่ไม่มีกางเกงจะใส่นะคะ
ฝันที่เครียดของผมคือแมงมุมแบบนี้ผมกลัวแมงมุมมันปั่นเข้ามาในปากผมแล้วก็กัดผมนะครับมันกัดผมครับ
คิดว่าไงครับ
ว้าวคลาสสิกมากเลยล่ะค่ะฝันที่พยายามจะสอบแต่ตอบอะไรไม่ได้เลยค่ะเหลือแค่นาทีต้องทำข้อสอบให้หมดอะไรทำนองนั้นมันเครียดมากเลยนะคะเออมันเครียดจริงๆค่ะ
เหมือนปีแรกของโรงเรียนแพทย์ใช่ไหม
อ่ะค่ะใช่ค่ะเออแต่ว่าอะไรคือฝันคะความรู้สึกที่เปลี่ยนเป็นภาพเรานำภาพและชิ้นส่วนจากความจำและสิ่งที่ได้รับจากสื่อเราเอาความรู้สึกมาแล้วก็แปลความผ่านมันฉันว่าความฝันสำคัญต่อสุขภาพจิตของเรานะคะการรู้จักความฝันแล้วก็ใช้เป็นประหลอดวัดสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยค่ะ
<laughs> ความเครียดมีผลต่อฝันนะครับตั้งแต่ฝันเครียดไปจนถึงฝันเรื่องเซ็กส์เราได้อีเมลจากมารีนที่แอตแลนตามีคำถามน่าสนใจครับเธอเขียนมาถามว่าทำไมฉันมี orgasm ในความฝันแต่ไม่ใช่ในชีวิตจริงนะคะผมไม่อยากจะพูดนะครับว่าแต่เราคิดว่าผู้ชายหนุ่มๆก็มี ฝันเปียกเหมือนกันนะครับ ซึ่งก็หมายถึงการมีออร์กาซัมตอนหลับนั่นเองนะครับ
อ๋อค่ะผู้หญิงก็มีค่ะ
ช่วยช่วยอธิบายหน่อยสิครับ
เอ่อสำหรับผู้หญิงนะคะ ส่วนใหญ่อยู่บนนี้นะคะ และมันก็คือความคิดของเรานั่นเองค่ะ ถ้าคุณมีอะไรที่ erotic มากๆหรือว่าปลุกเร้าคุณเออมันจะกระตุ้นข้างล่าง และทำให้คุณมีออร์กาซัมในฝันได้นะคะ ก็เป็นเรื่องปกติค่ะ ซึ่งตอบคำถามของผู้ชมเราค่ะคำถามของเธอก็คือ เธอมีออร์กาซัมขณะที่หลับแต่ไม่ใช่ตอนตื่นค่ะคำตอบนั้นก็คือ อาจจะมีความเห็นเชิงลบ ไม่ว่าจะเป็นทางวัฒนธรรมหรือว่าจากครอบครัวที่ห้ามไม่ให้เธอทำมันก็เลยทำให้เธอรู้สึกไม่ค่อยดีนะคะ ที่ไม่ให้ทำตามธรรมชาติ เวลาที่ร่างกายผ่อนคลาย และเมื่อเสียงยับยั้งพวกนั้นเงียบลง เธอก็สามารถที่จะทำได้ในฝัน ฉันแนะนำให้คุณเข้าถึงความรู้สึกเชิงลบเกี่ยวกับเรื่องเพศ และก็ออร์กาซัมนะคะ และเอาชนะมันให้ได้ค่ะ และรู้จักมันค่ะ ใช่ค่ะ รู้จักร่างกายของตัวเองค่ะ หลายคนมีปัญหาในเรื่องการหาปุ่มพวกนั้นว่ามันอยู่ที่ไหนกันแน่นะคะ
คุณกำลังบอกว่าผู้หญิงควรมีเวลากับตัวเองเพื่อหาว่าปุ่มอยู่ที่ไหนปุ่มนะครับปุ่มใช่ไหม
ค่ะ ใช่ รู้จักตัวเองค่ะ ค่ะ ผู้หญิงทุกคนควรใช้กระจกและเข้าใจอวัยวะเพศของตัวเองนะคะ ถ้าคุณเล่นเครื่องดนตรีตัวเองไม่ได้แล้วก็ คุณจะสอนผู้ชายให้ทำแบบนั้นได้ไง ถูกเพลงเลยค่ะ
อืม
ถูกต้องค่ะ
ผมได้ความรู้ไปเยอะเลยครับ ขอบคุณนะสาวๆ อีกสักครู่นะครับ ที่นอนของคุณมีผลอะไรกับผิวหนังบ้าง อย่าไปไหนนะครับ สักครู่ครับ กลับมาสู่ The Doctors กันอีกครั้งเราเรียกช่วงนี้ว่าถามแพทย์ผิวหนังดีกว่าครับ เพื่อตอบคำถามที่โดนใจหลายข้อและคำถามแรกมาจากจอยส์ที่ดัลลัส เขียนมาว่าฉันมีสิวที่หน้าอกและก็หลังตอนนอน ที่นอนแข็งๆที่มีเส้นใยไม่ดีเป็นสาเหตุในเรื่องพวกนี้หรือเปล่าคะ เราสอบถามดรริเบคก้าฟิเจอรัลเพื่อหาคำตอบไปชมคำตอบของเธอกันครับ
นี่เป็นคำถามที่ฉันพบเสมอค่ะ ใช่ค่ะ เส้นด้ายสำคัญ คุณภาพของผ้าก็ด้วยค่ะ ผ้าแข็งๆแบบโพลีเอสเตอร์ทำให้ผิวหนังระคายเคืองค่ะ ขณะที่ผ้าฝ้ายเนื้อละเอียดจะไม่นะคะ ลักษณะของผ้าปูที่นอนที่ดีก็คือ นิ่ม ลื่น แล้วก็สะอาดค่ะ จำไว้นะคะ
คำถามต่อไปของเรามาจากแคที่ทาง Facebook ค่ะ เธอเขียนมาว่าแฟนฉันเป็นต่อมขนอักเสบที่ขา เป็นไปได้ไหมว่าฉันจะติดด้วยการนอนบนเตียงเดียวกันกับเขา ไปฟังสิคะดรฟิจูรัลจะบอกว่าไงบ้างคะ
น่าดีใจที่ไม่น่าจะเป็นแบบนั้นนะคะ ส่วนใหญ่ต่อมขนอักเสบจะไม่รุนแรงและหายไปได้เองค่ะ แต่กลับกันนะคะ การใช้มีดโกนร่วมกับคนที่เป็นต่อมขนอักเสบจะเสี่ยงมากกว่าค่ะ
เอาละค่ะคำถามสุดท้ายจาก at all day dancer ทาง Twitter นะคะ เธอทวีตว่าบางทีฉันตื่นมาแล้วมีรอยบุ๋มบนหน้านานหลายชั่วโมง มันจะทำให้ผิวหนังเสียหายเป็นการถาวรไหมคะ ดรฟิเจอรัลคะ
รอยบุ๋มพวกนั้นเป็นรอยจากการนอนค่ะ แต่เส้นมันจะอยู่นานขึ้นและนานขึ้น เมื่อเราอายุมากขึ้นนะคะ เพราะเรารู้ว่าดวงอาทิตย์คือปัจจัยหลักในการทำร้ายผิว เราจึงต้องทากันแดดเป็นประจำค่ะ นอกจากนี้หมอนที่นิ่มขึ้นพร้อมผ้าปูที่นอนคุณภาพดี จะทำให้เส้นน้อยลงเวลาคุณตื่น
ต่อไปเราจะไปดูว่าที่นอนแบบไหนเหมาะกับดรเซียสและคุณอย่าไปไหนนะครับ ในช่วงต้นรายการดรเซียสได้รับการตรวจหลังเวทีเพื่อดูว่าเขาควรนอนที่นอนแบบไหนตอนนี้เราไปดูผลกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง
ผมอยากรู้ผลมากเพราะว่าตอนนี้ผมนอนบนที่นอนที่ค่อนข้างนิ่มมากเลยทีเดียวนะครับเอ่อและผมอยากรู้ว่าผมนอนที่นอนผิดหรือเปล่าครับช่วยอธิบายให้ผมฟังหน่อยครับ
ครับ ฮะ ดูเหมือนคุณจะนอนที่นอนที่เหมาะสมแล้วนะครับ เจ้าสิ่งนี้ได้วิเคราะห์ร่างกายคุณแล้ว และตอนนี้เรารู้ลักษณะการรองรับที่คุณต้องการ ดูเหมือนคุณจะต้องการการรองรับที่มากกว่าที่มี และคุณบอกว่าเริ่มปวดหลังใช่ไหมครับ
อ่าใช่
บางทีอาการปวดที่เป็นเราอาจจะสามารถอ่าใช่ใช่
ใช่ ลดการปวดนะฮะ
เราอาจจัดการได้โดยการนอนบนฟูกที่เหมาะสมนะครับใช่
โอเคเจ๋งทีนี้ถ้าผมไปที่ร้านกับเจ้านี่ผมควรบอกว่าไงดีครับ
ถ้าคุณไปพร้อมนี่ที่ร้านคงจะมีทุกอย่างฟูกทุกประเภทที่จะมีรหัสสีกำกับอยู่ของคุณดูเหมือนจะเป็นสีแดงนะครับนี่
สีแดงโอเค
คุณก็ไปมองหาที่ฟูกที่
สีแดงแน่นที่สุดโอเคเข้าใจแล้วครับ
ใช่ใช่ใช่คุณไปหาอันที่เหมาะสมกับคุณแค่นั้นเองไม่ต้องเดาอีกต่อไปครับ
อืมโอเค <laughs> เยี่ยมไปเลยครับ
ใช่
เยี่ยมจริงๆครับขอบคุณมากครับดรเอ็กซ์แมน
เยี่ยม
ครับยินดีครับ
ครับ
ค่ะ
วันนี้รายการของเราสนุกมากๆเลยนะครับแต่ว่าเรายังมีของมาฝากคุณด้วยนะครับเราสวมชุดนอนแสนสนุกนี้ตลอดรายการและ
อือฮึ
Northwest Crafts จะแจกให้ทุกคนกลับบ้านไปคนละคู่ด้วย
โอ้ ว้า ว
จะได้นอนหลับสบายครับ
เยี่ยมเลย อือ
ต้องการเคล็ดลับการหลับสบายมากกว่านี้เข้าไปได้ที่
อะฮะ
the doctors ที วี ดอท คอม ผมอยากแบ่งปันเรื่องส่วนตัวด้วยครับเช้านี้ตอนตีสามครึ่งโทรศัพท์ผมดังขึ้นมาใครสักคนโทรมาจาก
อะฮะ
East Coast เพื่อที่จะปลุกผม
อือฮึ
สองชั่วโมงครึ่งต่อมานะครับผมได้แต่นอนกระสับกระส่ายอยู่บนที่นอนเพราะฉะนั้นผมก็เลยอยากจะขอแนะนำว่านี่คือ Doctor's Order เลยนะครับเอาเทคโนโลยีออกจากห้องนอนของคุณไปซะคุณจะได้หลับได้ดีขึ้นนะครับมันดีต่อสุขภาพด้วยแล้วก็เชื่อผมนะครับว่าคุณค่อยโทรกลับตอนเช้าก็ยังได้
ค่ะ
นอกจากคุณจะเป็นหมอนะครับ
อือฮะ
งั้นคุณก็ควรโทรกลับคืนนี้เลยว่าไหม
โอ้ค่ะ
<laughs> เอาเทคโนโลยีออกจากห้องนอนนะครับนั่นคือ Doctor's Order ขอบคุณที่ติดตามครับ
โอ้